สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Pktt Family กลับมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำเขาเรียกว่าคุกกี้เสี่ยงทายไหนโชว์หน่อยไหนโชว์หน่อย มันเป็นยังไง อ๋อ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ อ้าหุบ อ้าหุบได้ ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
อ้าว
โอเค
หล่น
เดี๋ยวเราจะมาพาชมวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับ
ไม่อันนี้
ก็พับ
มันเชื่อมกันได้ใช่ไหม
เนี่ย พับ เดี๋ยวเราจะพับให้เป็น square ก่อนนะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็พับอย่างนี้นะ
จัตุรัสแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็แปลว่า square นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูตอนพับเสร็จนะ โอเค เราก็จะพับอย่างนี้ทีหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ตัดตรงหางมันทิ้ง โอเค
ได้
เอาเดี๋ยวเราวางไว้สิ เราได้เป็น square แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มพับแหละ พับปุ๊บทีหนึ่งก่อนนะ ต่อเลย ต่อเลย เร็วหน่อยเพื่อนๆรอดู โอเค โอเค พับปัดปาดปัดปาดไป
เร็วๆเลยเหรอ
ไม่เท่าก็ไม่เป็นไร ทำไปเลย
ทำเหมือนแบบนี้
เดี๋ยวเจ๊งก็ทำใหม่ไม่เป็นไร แล้วเราก็พับจากมุมเข้าไปตรงจุดตรงกลางนะครับ ทำทั้ง4ด้านเลย โอเค ตอนนี้เราพับ4มุมเข้ามาแล้ว แล้วเราก็พลิกกลับหลัง แล้วก็พับ มุมเข้าไปตรงกลางอีกรอบหนึ่งทั้ง4ด้าน โอเค ตอนนี้เราพับ4มุมเข้ามาแล้ว แล้วเราก็พลิกกลับหลัง แล้วก็พับ มุมเข้าไปตรงกลางอีกรอบหนึ่งทั้ง4ด้าน โอเค อันนี้เราได้มุมทั้ง4ด้านเข้ามาแล้ว
เป็น
สวยไม่สวยไม่เป็นไรนะ ทำไปก่อน คนทำทาเล็บสีอะไรอ่ะ
<laughs>
ไหนคนทำฟันขึ้นหรือยัง <laughs> เอาพับ
แล้ว
พับ พับ ปุ๊บ ปุ๊บ 2ที แล้วก็ใส่นิ้วเข้าไป แล้วก็กลายเป็นไก่ทอดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ใส่นิ้วเข้าไป ใส่นิ้วเข้าไป ไม่ต้องทาเล็บก็ใส่ได้นะ
ไหนใส่ยังไง
ใส่เข้าไปเร็วๆโอเค
ได้แล้ว
ได้แล้ว แล้วก็ปั๊บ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  ไหนแหวกอ้าแหวกอ้าให้เพื่อนๆดู ปุ๊บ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  โอเค โอเค วันนี้ก็ คนเพื่อนๆก็ไปเขียนเอาเองแล้วกันเนาะ เราไม่ต้องเขียนให้ดูเนาะ โอเค งั้นบ๊ายบายแล้วกัน
บ๊ายบาย
ช่อง Pktt Family บ๊ายบาย อย่าลืมกด
Subscribe กดไลค์
แชร์ กดติดตาม กดไปเถอะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย